อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอก ว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไป ให้ฉันพาเธอไป ทุกที่ที่เธอต้องการ เวสป้าจะพาเธอ
สนับสนุนโดย เวสป้า ฟอเรเวอร์คลับ บาย เตชะอัมพร
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอก ว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไป ให้ฉันพาเธอไป ทุกที่ที่เธอต้องการ เวสป้าจะพาเธอไป จะพาเธอไป
แป๊บนึงนะครับ จะหนุ่มจี้ นะ
ถึงเวลาออกแรงจริงๆนะพี่หมอ
อะไรนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยรอยโป๊รอยอะไรที่ค่อนข้างหนัก นี้ถ้าเราอยากได้รถบางผมถึงบอกว่าเทคนิคนี้ บางคนก็คิดว่าจะเอาไฟเป่า ก็ได้ แต่ทีนี้ไฟเป่าอ่ะแต่หนุ่มอย่าลืมว่าเหล็กที่มันลักษณะบางไฟเป่ามันดึงเหล็ก
มันดึง อ๋อที่เราเห็นจมูกเป็นรอนๆเนี่ยรถแท้จมูกเป็นรอนเพราะอะไร
เนี่ยมันโดนดึงครับ
ไปเป่าไฟกัน
ถูกต้องครับ ถ้าใช้วิธีเนี้ยความร้อนมันจะอยู่ในปริมาณไม่มาก แล้วเราค่อยๆทีละชั้นเห็นไหมครับทีนี้เราก็จะเห็นละร่องรอย เห็นไหมครับแสดงว่าอันเนี้ย ชั้นแรก
โค้งเยอะ
อ่า เอออย่างนี้ยังยังดีอยู่นะจันหนุ่มแสดงว่าอันเนี้ย ไม่ได้ใช้โป๊แดงมา
อืมครับ
เราจะเห็นเลยรอยชั้นต่างๆของมัน นะครับเนี่ยจะเห็นเลย ครับก็จะเป็นเตียงเนี่ยเราก็จะขูด ค่อยๆค่อยๆนั่งไล่อย่างเงี้ยปึ๊บเสร็จมันก็จะ เห็นไหมครับ ทีนี้ถามว่าใช้ลูกขัดได้เลยไหมใช้ได้ครับจันหนุ่มแต่ว่าถ้าไปทำเองที่บ้านลูกขัดเนี่ยอย่าลืมลูกขัดสาหร่ายเนี่ยลูกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวครับแล้วมันจะเปลือง
แป๊บเดียวหมดจริง
เพราะฉะนั้นใช้วิธีการเอาไดร้อนเป่าก่อนง่ายกว่า เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ
อืม
อย่างเงี้ยทั้งคันเนี่ยใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงรับรอง เสร็จก็ให้เป็นรอยแผลอย่างเงี้ยทั้งคันเลย ธรรมดาที่ทำที่สตูดิโอลงรถนิยมของเราเนี่ยไดร้อนประมาณสามตัวสามคนช่วยกันลุมแป๊บเดียว
ลุม ลุมเลย
ก็เสร็จละ
อ๋อเพิ่งรู้นะหมอว่าถ้าเอาไฟเป่าเนี่ยมันแรงเกิน
แรงเกินครับ
เหล็กมันหดเสียทรง
มันหดเสียทรงครับ บางทีลอนหรือว่าบางทีเหลี่ยมอะไรบางอย่างโดนไฟเป่าหายเลย
หายเลย
ใช่ครับ
อื้อหือ
ลักษณะสำคัญของการที่เราจะเอารถเดิมๆไว้ก็คือหนึ่งก็คือพวกลอนพวกอะไรมันต้องไม่เสียไงท่านหนึ่ง
ตะเข็บต้องสวยนะ
ตะเข็บต้องสวยครับ นี่ครับสิ่งสำคัญ ยิ่งเราทำรถได้บางเท่าไหร่ เคาะออกมาเป็นลักษณะแบบ
ยิ่งสวยนะ
อ่า
ปังปังนะครับ
สวย เดี๋ยวเราขออนุญาต ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลากันหน่อยนะครับ เล่นสนุกสนุกเพลินๆครับอันนี้อันนี้ดูละอันนี้มีโปรละเห็นไหมครับ เห็นละ
เจอโป๊แต่งแล้ว
อ่านี่ อย่างเงี้ยน่าจะเป็นโป๊ วัน เค สมัยก่อน ที่เป็นโจมา การทำอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นละว่าสีเดิมที่เขาทำมาเนี่ย
สภาพไหน
อ่ะสภาพไหนแล้วก็คุณภาพสีเขาอยู่ในระดับไหน จริงๆแล้วถ้ามีสองคน
ช่วยกันแซะ
เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมตามแรงงานใจโก ใจโก นี่เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู นี่ ถ้ามีสองคนเนี่ยมันจะเร็ว คนหนึ่งเป่า คนหนึ่งขูด คนหนึ่งเป่า คนหนึ่งขูด
อะไร
คุณมาสิ คุณมาเลย วันนี้อีกรายการหนึ่ง
สวัสดีครับ
นี่ อยู่รายการไหนครับ
รถนิยมครับ
ครับ ลงมือครับ
ให้ทำอะไรครับ
ขูดสิครับ
ขูดสี
นี่นี่รายการอะไรครับ
ผม รายการ Scooter rama ครับ
กระบะยังจอดอยู่ข้างนอกสองคันเลยเดี๋ยวนะ
มาเร็ว เดี๋ยวถ้าสองคนมันจะเร็วนะครับ นี่ อ่ะ ระหว่างที่เจ้านี่ขูดทางนี้ แล้วก็มาเป่าอีกทางหนึ่ง นะครับ มันปอกมะม่วงครับ เร็วครับ
ตรงนี้เรียกว่าอะไรหมอ
อันไหนนะครับ
ไอตัวขูดเนี่ย
เอ่อ อันนี้เป็นเกลียง จริงๆแล้วมีขายตามพวกโฮมโปรพวก อันเนี้ยผมชอบอย่างหนึ่งหนึ่งก็คือมันเข้าเหลี่ยมได้ขนุ่ม
อ๋อครับ
มันสามารถปาดทางนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ ที่เป็นโค้งอะครับ หรือก็อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็แข็งคมด้วย ลองดู
ทำไมใส่ใส่ชุดหมีกันใส่ผ้ากันเปื้อนกันแล้วทำไมไม่ไม่ทำ
ฮะ รอคุณไง
จริงๆจริงๆมือแพ้ครับ โดนเลยเปื้อนๆแล้วแพ้
อืม อันนี้
คันนี้ให้ผมแล้วกันเปื้อนทั้งคัน
คิดให้ดู
โอ้ย
อันนี้ ดูนี่นะครับ อ่ะ วางนี้เสร็จปั๊บ ไม่ว่าเราจะใช้ใบตัดใบเกลือทีนี้มันก็จะเร็วแล้วจะหนุ่ม
ครับ
พอขั้นตอนนี้เสร็จปั๊บ
ไม่ยากให้คิดเลยนะครับ
อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วเราจะเห็นเนื้อเหล็กแล้ว นี่
นะไม่ยากอย่างที่คิดครับ
ไม่ยากที่คิดครับเนี่ยค่อยๆทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะหมดคันแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเกาะเหล็กใหม่
อืมครับหมอ
โอเค ทำต่อเลยครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมจะหนุ่มไปกินข้าวแล้วก็
แล้ว
คุณอยู่ตรงนี้ก่อน
ไม่ไม่ไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวกลับมาต่ออีกเบรกหนึ่งก็ใกล้เคียงเสร็จเดี๋ยวผมมาต่อนะ
ไปกินข้าว
กินข้าว
สองคน
เดี๋ยวซื้อมาฝากนะโอเค
น่ารักที่สุด
เอาที่สุดไปก่อนนะ
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพา
รถนิยมก็ลอกสี มา Scooter rama ก็จะได้อยู่หล่อๆเขาบ้าง ลอกสี สบายแล้วก็
ขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร